สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตาเด็ดๆนะครับผมสีเด็ดส่ำใดครับผมมาฟังจากทั้งช่องเสี่ยเอกนะครับผมโตเด็ดไปจัดไปซื้อด่วนนะครับเด้อถ้าบ่ซื้อก็ถือว่าพลาดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จัดด่วนจัดด่วนครับ อย่าลืมนะครับมื้อนี้หลังหวยออกนะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับผมครับผมไปฟังกันครับ
จ้า
อย่าให้ขายทิ้งขาดได้ขายทิ้งขาดมันดังว่ามวนได้อืมขายทิ้งเขาไม่จักขายเนาะลืมรักมันไม่จัก
อืม
มีแปด
มีจากสายนะปู่
มีแปด
โดเรมีฟาทีทอนโดมีแปดท้าโดเรมีฟาทอนโดทีราเอโซว่าว่าไปจังเวลาเขาเคยอีหยังเขาคือโดโนดไม่โดโนด
ตัวโน้ตนะปู่
โดเรฟาทอนมีฟาราว่าฉันว่าโอ้ยอันนี้มันว่าครบแปดหรอกมันไม่แค่ทีถังขายพินมีทีขาย
อืม
เออมีทีขาย
โน้ตมันไม่
อืมมีทีขายแล้วเจ้าจะดียังไงพ่อดีจังไรหามันมวนเอาใช้จักเข่งพอมันไม่ทีเข่งเราไหมวะ
จ้า
มีที่เข่งมีที่ขายก็ต้องเอาใช้เข้ากันตัว
จ้า
อืมมันจังคือดังมวนมันวะ
จ้า
อืมมันเป็นเท่านั้นนะเพราะแรงงานแรงค่าอีหยังอ้าวเอาน้ำบักพร้าวมากินไปฟังร้องฟังร่างไปฟังเขาดีขึ้นดีกีตาร์ดีกีตาร์เขาว่าจังคือร้ายอืมแทบคือเขา
<laughs>
เอาคือว่าจังขายบาทที่พอจ่า
เออจะวางเสียงบัดนี้
น้ำบักพร้าวเสียบมาปูขึ้นไปเสีย
มึง
อืม
เขาต้องว่าจังคือต้องว่าจังคือละพอคือจามจัง
น้ำบักพร้าวนี่
จามน้ำบักพร้าวเสียงดัง
อืม
ดังว่าจังคือใส่ที่นั่งฟังเขา
จ้าปู
ละละนี่นะ พอจามเก็บทีคือจามเก็บหาพอว่าดีๆแล้ว เอาเก็บทีว่าพอเอาเก็บทีให้มันแน่นอนนะทำท่าเขาบอกท่านมาขายเก็บทีเก็บทีเก็บทีว่าค่ะ เสียงต่าง เก็บทีดังมาก็เก็บหา เนาะ เก็บทีดังก็เก็บหา มันดังมาจังทางไหน ไปพออยากฟังเพลงน่ะ เอาเท่านี้ละ
ปู
ให้เล่นเลยบ่ปู
ถ้าเด็ก
ปู
ให้เล่นทาเลยบ่ปู
บ้า
จานบักเสียเอกเนี่ยปู
เออเอามาบักเขียนเอกคือถวายว่าถวาย ถวายดีๆคือคือถวายด้วย
<laughs>
อัน
รถบ้า มาคักมาไง
อ่ะอันนี้ว่าในถวายปูถามถามตองหวดปู
โอ้
อยากถามปู
โอ้โอ้โอ้เจ็บปวดเจ็บปวดอันนี้มันจางขา
จานถามจ้ะปู
โอ้โอ้โอ้ จังหวัดถือมาเนี่ย เจ้าไรพอจังหวัดมีกันยังพระเราเครียด
ทะเลเกียมันอยู่ปู
อ๋อมาเจ็บปวดปวด มาเขียนไอ้ เดี๋ยวจังเอาอะไรก็พอว่าทางถือว่าโป่งค่าหรือกว่า อันนี้อยากถามตองว่า
ครับ
ถึงไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมายมาพอว่าทางว่าเขียนเอกว่า ว่าถือว่าว่า
ครับ
ว่าถือว่าอีหลีนี่ว่า
จ้าปู
วันที่หนึ่งนี่ว่า
จ้าปู
ครับ
วันที่หนึ่งจริงๆหวัง แต่ไม่โชคไม่ราบไม่โชคหมายว่าเขียนเอกดูให้หน่อยดิพ่อ เป่ามงให้หน่อยพ่อ เที่ยง ทั้งคุ้มทั้งเขียน จังมันหนังเป็นหนัง
<laughs> ทั้งเขียน
ว่าเขียนเอกถึงไม่โชคไม่ราบว่าว่า ไม่
อืม
ขั้นคือราบมาเก่งไม่ได้แน่นอน
<laughs>
พ่อเราดีๆแล้วพอว่าทาง ถึงได้ว่าเงินก่อนง่ายๆนะนะว่าทาง เงินก่อนง่ายๆมันก็ถือได้กูได้ ได้กูได้ ได้งอนหนังพอว่าทาง ได้เงิน พระถังกระจาย พระถังกระจาย จะประทานพรนะลูกนะ ให้ทำประตูโขง ประตูโขง ขาดาเก้าถิ่นนะลูกนะ
อืม
เออถึงจะได้โชคได้ราบ
ประตูโขง ครับ
ได้อยู่หลักได้อยู่หลัก ให้ชื่อให้มันได้ได้ ได้เขามาขืนแล้ว ว่าได้ละ ผู้ใดอีกวัน
ถามอื่นปูเอาลอตเตอรี่ไปคืนเงินก่อนจ้า
ครับ
ว่า
จ้า
ใจเย็นปูมื้ออื่นค่อยเอา
ว่าท่านถามไร
<laughs>
ไม่จะคนจะถามพอไร
นี่นี่ของอันนี้อยู่กับปู
อ้าวเดี๋ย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 วพอคือออกอันนึง นางรำมีกี่คน
นั่ง
มีแปดจ้ะปู
มีกี่คน นับดีๆ
นางรำ
เดี๋ยววันนี้นะ
นี่
วันนี้มีมีหกจ้าปู
มือ นี่หกครับปู
ไม่หกเหรอ
ครับ
จ้า
ไม่หกใช่ไหมเดี๋ยวพ่อจะจ่ายติ๊บ
อืมจ่ายทิปนางรำซะเนาะปูบัดนี้
อืม
จ่ายติ๊บนางรำคนละเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน มีหกใช่ไหม
ทิป
จ้า
จ่ายทิปนางรำ
ครับ
ปู
ให้มันเสร็จเลย
ไม่นับพ่อนะพ่อไม่ได้เป็นหางเครื่องนะ
ถ้านับพ่อก็เป็นเจ็ด
จ้า
ไม่เอา
<laughs> ของพ่อเป็นนักร้อง
ไม่ใช่ พ่อก็เป็นปู่นี่ไง นางรำมีหกใช่ไหม
ครับ
จ้า
เดี๋ยวเอารางวัลให้คนละเท่าไหร่ เมื่อนี้วันที่ไป นางรำมี
สิบแปดปู
นางรำมีหก นางรำไม่หกมันบอก
ครับ
จ้า
อืม เอาติ๊บไปเขาเรียกว่าติ๊บแม่นบอก
ครับ
จ้า
ทำไมไม่เขาเอิ้นว่าติ๊บ ทำไมเก่าเอิ้นว่าแถมสมพาน
อืม
ติ๊บเดี๋ยวพ่อดูติ๊บก่อน อ๋อ เบิ่งจังไรก็ได้ผู้รับเก่าที่ที่ว่า
อืมคือเก้าสิบสี่
มันเป็นอย่างคือร่องแต่เก่าที่เก่าที่ครับ มันคือร่องแต่เก่าที่
อืม
แตกติ๊บคนรับเก้าสิบสี่บาท โอเคไหม
โอเคจ้า
โอเคปู
อืมได้เนาะอืม
ปู
นางรำหกใช่ไหม
จ้า
ติ๊บเก้าสี่ใช่ไหม
จ้า
โอเค
ติดฮอดสิ้นเดือนบ่ล่ะปูน
ติ๊บมันก็หอดสิ้นเดือนนั่นละ เอาแล้วเอาแล้วอ่ะหอมปากหอมคอแค่นี้แล้วลูกเด้อเอา
ครับ ครับผม
ไม่ชมไม่รักไม่ชมไม่หมานหายเงินไหลมาหายทองไหลมาแล้วลูกเด้อกิจการงานเจริญก้าวหน้า
ครับ
ครับ
ไปบ้าน ไปม้วนเต็มที่ เดี๋ยวพ่อก็จัดโอ้ย โอ้ย นอ เขาว่าจังถือว่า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 ถือได้ครับถือได้แล้วพ่อโอ้แล้วว่าไม่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะมันว่าบ่เป็นเนาะ จะมันถือได้แล้วเรื่องเสียงก็ได้ถ้าเขาว่าคือใครอยู่กัน อืมแล้วพ่อจะไปนั่งฟังกันแล้ว
ครับสาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ สาธุครับผม
พิจารณามือ
ครับ เอาอย่างสันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
คำขึ้นหนึ่งนะคะวันที่สิบแปด
วันที่สิบแปดนะครับผม
จะเป็นปกติแล้วนะคะ
ครับผม นี่ครับ ฟกซ่องกันมาแล้วนะครับเนาะ เตรียมจวดมาแรงจวดให้ปูเฮานะครับเนาะ มือนี่ก็ เดินทางมาแล้วครับเนาะ นี่ก็ เตรียมการนะครับผม นักร้องกำลังเตรียมการนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับไปลืมนะครับเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับเด้อตัวเลขปู่เพิ่นก็ได้บอกมาแล้วนะครับเนาะเก้าสี่มื้อนี้ครับผมจดไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี จดด่วนนะครับเด้อ จดนำกันครับผม เสี่ยเอกก็สิไปนำเพื่อกันครับผม ก็มีเก้าสี่กับแปดสี่กับเจ็ดสี่นะครับเนาะ ครับผมจัดด่วนนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมจะได้บ่พลาดนะครับเนาะ จัดไปนำกันนะครับผม จัดไปเลยมื้อนี้ก็นี่แหละมาเล่นดนตรีให้ปู่เฮาฟังม่วนๆนำมื้อนี้นะครับเนาะ ครับผม มีดนตรีโฟกซองนะครับมื้อนี้ ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับพี่น้อง ครับ ก็เอาเท่านั้นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ